เนี่ยชายยินนะตาว่างตาตื่นลูก เอาโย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 เออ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 อีกหนึ่งแผ่น ใส่ไข่สองลูกแน่นแน่น ลูกเดียวไม่พอต้องสองลูกเอาทุน เธอเกลียถึงครอบชายครอบเลยนะเดี๋ยวถึงชายแดนไทยมาเลยเลย เออแบบนั้นแหละไอ้ลนฉันก็ไม่ว่า พอฉันกินฉันกินจานบาฉันชอบกินตรงกลางมันครอบครอบฉันจะไม่ค่อยนั่น ลูกค้าน่ารักทุกคนแล้ว
ได้แล้ว
อย่ามุนไหลรอบแรงมันเวียนหัว <laughs> ฉันซื้อชาเย็นมาหนึ่งแก้วเติบ สามสิบบาทถึงโรตีเธอ ไข่สองลูกยี่สิบห้าบาท กินได้แรงพุ่งที
ไปก็วันอยู่ปันน้อยได้
อาฉันมาสนใจไม่เคยว่าอ้วนนะ
เราอยากกินทุกวัน